ไทยได้เร่งพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศ ภายในประชาคมอาเซียนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปัจจุบันการเดินทางด้วยรถไฟยังคงเป็นที่นิยมของประชาชน แม้ที่ผ่านมาจะเกิดปัญหาหลายอย่าง แต่มาตรการที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำมาบังคับใช้ ยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ซึ่งนอกจากการเดินทางภายในประเทศแล้ว การเชื่อมต่อระบบคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียน ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งพัฒนา เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้น การรถไฟแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานสำคัญที่ขับเคลื่อนระบบคมนาคมขนส่งทางรางกำลังเร่งพัฒนาการเดินรถระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ โดยนายวุฒิชาติกัลยาณมิตร ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่า ปัจจุบันมีรถไฟ2เส้นทาง ที่วิ่งระหว่างไทยกับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน
ซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับถ้าพูดถึง AEC หรืออาเซียนเนี่ยนะครับคือไทยกับลาวเนี่ยมีการเดินรถคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นการเดินรถระยะสั้นระหว่างหนองคายไปท่านาแล้งนะครับซึ่งเราก็มีวันหนึ่งประมาณ 4-5 ขบวนอยู่แล้วจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาความร่วมมือไม่ว่ากับประเทศกัมพูชา ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการ พิจารณาเรื่องข้อตกลงนะครับ ว่าการจะเดินรถร่วมกันเนี่ยจะทำอย่างไรอะไรยังไง ก็นั่นคือการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในเรื่องของการเดินรถที่เราเดินรถเข้าไปยังมาเลเซียก็มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินรถระหว่างประเทศเนี่ยของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มีอยู่2ประเทศแล้วก็คือ1กับมาเลเซีย แล้วก็กับทางสปป.ลาว
ส่วนเส้นทางอื่นๆนั้น ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อตกลง ซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปลายปีนี้ แม้การรถไฟแห่งประเทศไทย จะติดขัดเรื่องการพัฒนาระบบขนส่งทั้งรางคู่และรางเดี่ยวบ้าง แต่สภาพภูมิศาสตร์ของประเทศ ถือว่ายังมีความได้เปรียบเป็นอย่างมาก รวมทั้งการวางแผนในขณะนี้ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดี โดยเฉพาะการขับเคลื่อนงานในระบบรางคู่ที่เป็นระบบ 1 เมตรใน 6 โครงการ จะทำให้เกิดความคล่องตัวในการเดินรถ ส่งผลให้การบริการต่างๆ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง50%เลยทีเดียว
ผมว่าเรามีความพร้อม 100% เพียงแต่ว่าในเรื่องของการดำเนินการการปรับปรุงการพัฒนาเรื่องของระบบรางต่างๆนานาเนี่ยเราก็เดินได้ไปตามแผนอยู่แล้วครับ
จากการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้มีการเดินรถที่ครอบคลุมทุกเส้นทาง โดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่างประเทศ จะช่วยพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทย ในเวทีระดับประเทศอย่างประชาคมอาเซียน